สวัสดีครับทุกท่าน ถ้าคุณเคยลองส่งสินค้าจากประเทศไทยไปยังอินเดีย คุณคงรู้ดีว่ามันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ การส่งสินค้าข้ามประเทศ โดยเฉพาะไปยังตลาดใหญ่ที่มีศักยภาพอย่างอินเดีย มักมาพร้อมกับความท้าทายที่ทำให้ผู้ประกอบการหลายคนต้องปวดหัว วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูปัญหาที่พบบ่อย และโซลูชันจาก SCIC Group ที่จะช่วยให้การส่งสินค้าของคุณง่าย และราบรื่นยิ่งขึ้น ก่อนอื่นมาดูกันที่ปัญหากันก่อนครับ ปัญหาแรกที่หลายคนเจอคือ ขั้นตอนศุลกากรที่ซับซ้อน การส่งสินค้าไปอินเดียต้องผ่านกฎระเบียบศุลกากรที่เข้มงวด ต้องเตรียมเอกสารมากมาย เช่น ใบกำกับสินค้า ใบอนุญาตนำเข้า หรือใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดเพียงเล็กน้อย สินค้าของคุณอาจติดอยู่ที่ด่านศุลกากรนานเป็นสัปดาห์ หรือเป็นเดือน ส่งผลให้เสียทั้งเวลาและโอกาสทางธุรกิจ ปัญหาที่ 2 คือ ความล่าช้าในการขนส่ง ไม่ว่าจะเลือกส่งทางอากาศหรือทางทะเล ผู้ประกอบการหลายคนเจอปัญหาสินค้าถึงปลายทางช้ากว่ากำหนด ลูกค้าไม่พอใจ สัญญาอาจถูกยกเลิก และชื่อเสียงของแบรนด์ก็เสียหาย ปัญหานี้มักเกิดจากการขาดการประสานงานที่ดี หรือเลือกผู้ให้บริการที่ไม่มีประสบการณ์ในเส้นทางไทยอินเดีย และปัญหาสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงคือ ค่าใช้จ่ายที่ไม่ชัดเจน คุณเคยเจอไหมครับ คิดว่าควบคุมงบประมาณได้แล้ว แต่สุดท้ายมีค่าใช้จ่ายแฝงโผล่มา เช่นค่าธรรมเนียมศุลกากรเพิ่มเติม ค่าจัดการเอกสาร หรือค่าคลังสินค้าที่ไม่ได้คาดคิด เรื่องแบบนี้ทำให้การวางแผนการเงินของธุรกิจสะดุด และอาจกระทบกำไรของคุณ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะ SCIC Group ผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์จากไทยสู่อินเดีย มีโซลูชันครบวงจรที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ให้คุณครับ มาดูกันว่าเราทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลย เรื่องศุลกากรที่ยุ่งยากนะครับ ทีมงานมืออาชีพของเราจะจัดการให้คุณทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมเอกสารที่ถูกต้องครบถ้วน ไปจนถึงการติดต่อกับหน่วยงานศุลกากรทั้งในไทยและอินเดีย ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของเรา คุณมั่นใจได้ว่าสินค้าจะผ่านด่านศุลกากรได้อย่างราบรื่นไม่สะดุด ต่อมาเรื่องการขนส่งที่รวดเร็วและน่าเชื่อถือ SCIC Group ให้บริการทั้งการขนส่งทางอากาศสำหรับสินค้าที่ต้องการความเร็ว และการขนส่งทางทะเลสำหรับสินค้าปริมาณมากที่ต้องการประหยัดต้นทุน เราใช้เครือข่ายโลจิสติกส์ที่ครอบคลุมกว่า 70 ประเทศ และมีระบบติดตามสถานะสินค้าแบบเรียลไทม์ คุณจะรู้ตลอดว่าสินค้าของคุณอยู่ที่ไหน และถึงเมื่อไหร่ ลูกค้าของคุณจะได้รับสินค้าตรงเวลาแน่นอน และที่สำคัญเรื่องค่าใช้จ่ายที่โปร่งใส เราให้คำปรึกษาและวางแผนค่าใช้จ่ายให้คุณตั้งแต่ต้น ไม่มีค่าแฝง ไม่มีเซอร์ไพรส์ นอกจากนี้เรายังมีคลังสินค้าที่ทันสมัยในอินเดีย ที่ช่วยให้คุณจัดเก็บและกระจายสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดการสต็อกในต่างแดน ทำไมต้องเลือก SCIC Group? เพราะเราไม่ใช่แค่ผู้ให้บริการโลจิสติก แต่เราคือพาร์ทเนอร์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตในตลาดอินเดียได้อย่างมั่นใจ ด้วยทีมงานที่มีความรู้ในท้องถิ่น และเครือข่ายที่แข็งแกร่ง เราพร้อมสนับสนุนทุกความต้องการของคุณ อย่าปล่อยให้ปัญหาการส่งสินค้าหยุดยั้งโอกาสของคุณในตลาดอินเดีย ติดต่อ SCIC Group วันนี้ที่ scic.group หรือเยี่ยมชมหน้าเว็บของเราที่ scic.group/th-th/thailand to India เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม มาเริ่มต้นขยายธุรกิจของคุณสู่ระดับโลกไปด้วยกันครับ